สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นฉบับฉบับที่สองนะกฎหมายฉบับตัวเราเรียกว่าฉบับที่สองแล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องปั้นจั่นนะปั้นจั่นเรียกว่าการปั้นจั่นคือการการตอกเข็มอะการตอกเข็มว่าเรามันจะมีสองรูปแบบตอกโดยใช้ปั้นจั่น นะปั้นจั่นตอกเข็มสำเร็จปั้นจั่นและอย่างหล่อเข็มหล่อเข็มในดินเขาเรียกว่าบ่อพายเป็นภาษาอังกฤษเลยว่าบ่อพายนะการหล่อตัวเครื่องถ้าพูดถึงปั้นจั่นปั้นจั่นทั่วๆไปที่เราใช้กันนะครับก็ตอนแรกก็ต้อง ต้องมีผู้ผู้ชำนาญนะต้องใช้ผู้ชำนาญงานแล้วต้องรู้จักต้องมีคู่มือด้วยจะต้องมีคู่มือนะมีการตรวจสอบปั้นจั่นก่อนว่าปั้นจั่นนี้สภาพงานเราพร้อมไหมต้องไหมมีการมีการ checklist ปั้นจั่นนี่ สลิงเป็นยังไงนะสลิงยะสลิงเป็นยังไงการยกการยังไงการการเคลื่อนตัวปั้นจั่นอยู่ในสภาพการเช็คปั้นจั่นให้พร้อมก่อนนะครับปั้นจั่นพร้อม ถังเครื่องจักรเป็นยังไงนะผู้ชำนาญนี่สำคัญมากเลยนะผู้ชำนาญปั้นจั่นต้องชำนาญครับ หลังจากเช็คเครื่องมือเรียบร้อยแล้วการตอกปั้นจั่นเนี่ย ก็มีว่าตอกปั้นจั่นก็ต้อง หลังจากตรงพื้นที่ที่ปลอดปั้นจั่นต้องปรับพื้นที่ปั้นจั่นต้องมั่นคงนะปั้นจั่นต้องมั่นคงต้องการการจากการเคลื่อนย้ายจากอะไรแล้วแต่ผู้ชำนาญงานจะรู้ว่าปั้นจั่นบางทีอาจจะตกไปเจอน้ำอะไรน้ำก็ต้องมีการเขามีการรอมีการตรวจสอบนะให้เขาตรวจสอบดูว่าสภาพดินตรงนั้นเป็นยังไงยังไงเพราะน้ำหนักปั้นจั่นมันหนักยกเข็มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องปลอดภัยไว้ต้องปลอดภัยเลยปลอดภัยนะการตั้งปั้นจั่นตั้งยังไงดิ่งยกดิ่งยังไงครับผู้ชำนาญงานจะรู้เราจะเห็นทั่วไปอะไม่ต้องตกดิ่งปั้นจั่น ยกระยะไหน ครับ ปั้นจั่นที่ใช้ในเครื่องมือที่ใช้ทุกครั้งต้องมีการตรวจสอบนะตรวจสอบตรวจสอบแล้ว แล้วถังดับเพลิงนะถังดับเพลิงก็สำคัญในการปั้นจั่นเพราะปั้นจั่นบางครั้งก็ต้อง มีการต่อมีการเชื่อมต่อเสาเข็มนะครับ งานก่อสร้างกฎหมายทุกฉบับเนี่ยควรจะมีถังดับเพลิงทำงานที่ต้องมีถังดับเพลิงเครื่องจักรทุกอย่างต้องมีถังดับเพลิงอยู่ นะครับถังดับเพลิงถังดับเพลิงทั้งถัง ถังดับเพลิงต้องมีการตรวจสอบด้วยนะถังดับเพลิงว่าดูว่าใช้ได้ไหมเราต้องตรวจสอบด้วยนะแต่อาจจะมี อาจจะจปไปตรวจสอบให้หรือว่าผู้หัวหน้างานนะต้องตรวจสอบ ครับ เมื่อตอกปั้นจั่นเสร็จแล้วไปแล้วถ้าเกิด เสาเข็มส่งลึกไปเกิน หกสิบเซน ลึกเกินหกสิบเซนนะครับก็ต้องมีการกลบดินนะหาอะไรมาปิดนะนะก็ไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะใครเข้ามาก็มาตกหลุมตกอะไรตรงนั้นนะครับเพราะนี้อันนี้เป็นเขตก่อสร้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปั้นจั่นก็ ก็สำคัญเลยคือผู้ชำนาญงานนะผู้ชำนาญงานและคู่มือและเข้าใจเครื่องมือถูกต้องอย่ายกน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินที่ปั้นจั่นบางครั้งขนบก็อย่าไปยกเกิน ครับ ปั้นจั่นก็คงจะมีแค่นี้แหละนะเพราะงานปั้นจั่นมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะเราให้เราเรียนรู้ไว้